สวัสดีครับกับผมนายชัยรัตน์ฟังศรีอวชสามทับสามครับ
กับผมนายคณิตปริญญาเลิศวชสามที่สามครับ
กับผมนายกรวิทย์วงศ์ศิริพันธ์วชสามทับสามครับ
ปัจจุบันนี้นะครับการออมเหรียญนั้นนิยมโดยการหยอดใส่กระปุกออมสินกันซะมากกว่านะครับ แต่เราจะไม่ทราบเลยว่าในกระปุกออมสินนั้นจะมีจำนวนเงินเท่าไหร่ครับและเหรียญก็ยังรวมกันอีกด้วยนะครับ กลุ่มของกระผมนะครับจึงคิดสร้างเครื่องออมเหรียญกึ่งอัตโนมัติขึ้นมา เพื่อทำการแยกเหรียญครับและยังแสดงผลผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี อีกด้วยครับ
อุปกรณ์และหลักการทำงานของเครื่องมีดังนี้ครับ โครงสร้างภายนอกประกอบไปด้วย หนึ่ง สวิตช์ครับ มีไว้เปิดปิด สอง ปุ่มกดครับ เอาไว้รีเซ็ต สาม จอแสดงผลครับ ต่อไปผมจะพาไปดูโครงสร้างภายในครับ หนึ่ง ดี ซี Motor ไว้ควบคุมเหรียญให้ตกลงมาในช่องที่กำหนด สอง ส่วนเซ็นเซอร์ มีไว้สำหรับนับเหรียญ เมื่อมีเหรียญผ่านหน้าเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะส่งข้อมูลไปยังบอร์ด Arduino ประมวลผลและส่งข้อมูลออกไปยังจอแสดงผลครับ
วิธีการใช้งานนั้นง่ายมาก นี่ครับ ในมือผมมีเหรียญอยู่ นำลงไปหยอดในช่องใส่เหรียญได้เลยครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม on ได้เลยนะครับ เครื่องเราจะทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อเหรียญไหลลงมานะครับ เหรียญหนึ่งบาทจะเข้าที่ช่องนี้ สองบาทจะเข้าที่ช่องนี้ และห้าบาทจะเข้าที่ช่องนี้ และสุดท้ายสิบบาทจะเข้าที่ช่องนี้นะครับ เหรียญที่เซนเซอร์นับได้ก็จะแสดงที่หน้าจอครับ เครื่องทำงานเสร็จแล้ว เหรียญก็จะถูกแยกเก็บไว้ในช่องเก็บเหรียญนะครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับเครื่องออมเหรียญของกลุ่มพวกเราที่เราสร้างขึ้น เครื่องออมเหรียญนะครับใช้งานง่ายครับและยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาช่วยให้เกิดประโยชน์อีกด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ